ก็สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับ ในคลิปนี้มีสาระดีมาแนะนำนะครับสำหรับคนที่ต้องการที่จะโพสต์ใน Facebook และต้องการให้เห็นเฉพาะบุคคลนะ ก็คือเราไม่ต้องการเปิดเป็นสาธารณะให้ทุกๆคนเห็น หรือว่าเราเนี่ยไม่ต้องการให้เพื่อนทุกคนเนี่ยเห็นในส่วนของ Facebook ของเรา เราสามารถที่จะโพสต์ให้เห็นเฉพาะคนที่เราต้องการจะให้เห็นได้นะครับ ก่อนที่จะไปชมคลิปนะครับ ฝากเพื่อนๆกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับผมเผื่อบางคนนะครับไม่ต้องการที่จะโพสต์แล้วบางคนอาจจะมองว่าอวด เราอยากจะให้เห็นเฉพาะคนที่เราต้องการสามารถทำได้นะ ให้เพื่อนๆมาที่หน้า Facebook ของเรานะครับ มาตรงนี้เลย ก็ให้เรานะครับมาเลือกในส่วนของรูปภาพเนาะทีนี้เราก็ไปเลือกรูปภาพที่เราจะต้องการจะโพสต์นะ สมมุติผมจะเลือกเฉพาะอ่าสองอันนี้ก็แล้วกันอ่าสองรูปนี้เนาะเลือกมาแล้วนะครับ ทีนี้เนี่ยสิ่งสำคัญก็คือให้เพื่อนๆนะครับ มาเลือกในส่วนของตรงนี้นะด้านบนตรงนี้นะอ่ามันก็จะมีถ้าเกิดเพื่อนๆเลือกสาธารณะเนี่ยก็เห็นทุกคนเนาะถ้าเกิดเลือกเพื่อนก็คือคนที่มีคนที่เป็นเพื่อนของคุณใน Facebook ก็จะเห็นทั้งหมดนะครับ หรือว่าเราจะมาเลือกตรงนี้ข้อนี้เลยนะครับ เพื่อนที่เจาะจงตรงนี้นะก็เราก็เลือกปุ๊บเสร็จแล้วเพื่อนๆก็มาเลือกคนที่เราต้องการจะให้เห็นเท่านั้นนะครับ ผมอาจจะให้เห็นเฉพาะคนนี้ คนนี้ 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 แล้วก็คนนี้ แล้วก็คนนี้อ่ะผมเลือกไว้เฉพาะคนที่ผมต้องการเนาะเสร็จแล้วก็ให้เราจิ้มคำว่าเรียบร้อยที่อยู่ด้านบนตรงนี้นะครับ อันนี้คือเพื่อนที่เราต้องการจะให้เห็นเท่านั้นนะ เราก็เลือกปุ๊บ โอเคนะครับ ในขั้นตอนถัดมานะครับ ก็กดคำว่าเรียบร้อยที่อยู่ด้านบนนะ ถ้าเพื่อนจะเขียนข้อมูลอะไรก็เขียนได้นะ ถ้าไม่ต้องการเขียนก็จิ้มคำว่าโพสต์ได้เลยครับ โอเคนะครับ โพสต์ของเพื่อนๆก็มาปรากฏอยู่ตรงนี้แล้วนั่นเองนะครับ ซึ่งจะเห็นเฉพาะคนที่เราเจาะจงให้เห็นเท่านั้น ส่วนคนอื่นๆเนี่ยเขาจะไม่เห็นใน Facebook ของเรานั่นเองนะครับ วิธีนี้นะครับทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายเวลาที่เราจะโพสต์ใน Facebook ตามอารมณ์ของเราได้นั่นเองนะครับ โอเคเนาะลองไปใช้กันดูนะครับสำหรับวิธีการนี้เนาะเผื่อบางคนอาจจะลืมฟังก์ชันนี้ไปแล้วนะครับ โอเคนะครับหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างไม่มากก็น้อยเนาะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ถ้าถูกใจอย่าลืมกดแชร์ให้ด้วยนะ สวัสดีครับ